สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สุขสุขคนมาสมองสบายพอๆกับส่องน้องเอิญคือเก่าพี่น้องอืมมาบ้านย่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเฮิงมาเทื่อนึงมันโทรมาให้มาเอากล้วยพี่น้องบ่ทันนำบากดอกพี่น้องเอ้ยสุกแล้วกล้วยยังก็เฮ้ยนะกล้วยเขียวบักใหญ่ อืมกวนกล้วยหมากปักใหญ่พี่น้องเอ้ยมากับบ่าวลิกคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
บรรยากาศกันลมกลับมาล่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอืมโอ้ย
อืมมีสองเครือของพี่น้องได้เครือหนึ่ง
ไพบีไปกินแล้วเครื่องนี่นะ
จักไอ้บีวะ
ฮะ
อันนี้มัน
บีกินแล้ว
มันสุกว่ะเด็กคือห้อยบีแล้ว
ซุก อืมมันมีอันหมากบาทหมากหนึ่ง
มี
ซุกครึ่งหนึ่ง
ได้แล้วมันซุกคนหนึ่ง
เออ
เอ้ย
มีสองเครือบ่อ๋อ
ว่า
หาเอาออกไปไปตอน
หัก หักเครือนี่บ่ทันน่ะสุกดอกพี่น้องเฮาสิบ่ทันน่ะบากเฮาสิบากเครือนี่มัน
เดี๋ยวจะตัดเครือตัวนี้
มันสุกแล้ว
เอาไปเอาทางบอลมันซุก
จับดีๆเด้อมันหลุดมือได้
นักแก่
หนาวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเสียงอิหยังได้เสียงลมพี่น้องเอ้ยลมแฮงโอ้อ๋อเอาบก
เอาไปใส่
บงอีเตียงบ่เอาโอ้อืมโอ้พี่น้องมักใหญ่
ตัดตัดออกจากนี้เนาะ
อืมอ๋อจับเลยโอ้สุกจนแตกเนาะ
ฟ้าอย่างมัน จุกจนแตกเลยหมากบักไง
อ้อมมันนะอ้อมมันนะลง
ตัดวางนี้เนาะนี่นี่ตัดนี้เลย
โอ้ย
นะ
หักแล้วนี่มามันสุกอืม
มา
ลองตัวนี้บ่แตกบ่
มันแตกเลยว่ะจับนี่ เอ้า
เออจับตะลมสิ
มันหักเลยนี่
รู้จักวิธีเห็ดเนี่ยคือ
โอ้ยหักออกนี้
โอ้ย
โอ้ย มันถูกโพะ
มันมันโซกคาต้นมันหัก
กู
อยากกิน อยากกินเริ่มมึงค่ะ
หน่วยใหญ่เกิน
หน่วยใหญ่เกินพี่น้องเอ้ยโอ้
โอ้ยไม่ว่าใจ
คืบหนึ่ง
นี่คือกล้วยปลูก
เฮาบ่ได้
ปลาทั้งเทิงกันนะปลาทั้งเทิง
บ่เคย พัดแต่เกิดมาบ่เคยกินพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้กินเนี่ยอันบานนี้แหละ นี่หมากบักใหญ่
โอ
วีห้นึ่ง
แตกเนาะ
มันฮักในหมังไง
โอ้มันชุบมันแตกว่าแต่มันบ่
วีเดียวได้เนี่ย
วีหนึ่งพี่น้องโหหมาวักใหญ่
โอ้ยังติด
อืมหวีมันใหญ่
วีเฮาตัวนี้
เฮ้ยเฮา
เฮาที่โมมอ่าวีนี่เฮาพี่นี่
โอ้ยมันจะมาแตก
ใช่
อืม
อืมตัวนี้ก็แตก
มันสุกคัก
ตัวนี้ก็แตก
สุกคักพี่น้องโห
อืมมันเบ่ง
แตกแล้ว
มีแต่หมากใหญ่ๆวีใหญ่ๆโอ้
ดูเนี่ยตามวีเลยนี่
อ๋อ
แบบมันมันมันสมบูรณ์เด้หมากมันเบ่ง
เกิดอันหลักไข่ ให้บอกจ้อย
โอ้อ๋อพี่น้องเอ้ย
มีจักวีปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกวี
หก
แบบนี้
อันนี้ปาดอยู่วะอ่ะบอย
ไปนะตัดเอาอีก นี่เออก็เมื่อบดอันนั้นบอก
ห่วยจับหิวอ่างเขาแล้ว
โอ้ย
เอาตัวนั้นบอก
อ๋อ
ตัวนั้นนั่นน่ะ
วีนี้มันจะสุก
หมากตัวนั้นออกมาดิ
อืม
เอาเนี่ย
ก็กินตัว
กิน
อืม
ตัวนี้ให้ให้จีเอาแล้วพี่ละ
ตัวนี้ก็ เอ้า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 เออหมุมให้หมุมมันเนาะ
อืมเนาะ
ให้เบิร์ดก็คือเบิร์ด
ตัวสุกตัวพันสุกก็มี
อันนี้กินได้ปะ
ได้เลยเนาะ
เดี๋ยวให้กินเป็น
ลอง
กินปะอืมหาคนละหมาก
เฮ้ยมาให้ข่อยมั้งนะ
กินมาได้กล้วยข้าเครือ
กินได้ กล้วยครับเพื่อไม่ได้กิน
เอา
ก็กินแล้วเอาไว้บุยจะกิน
กินว่าได้ปะ
เอาละ
กินได้แต่ผู้ชายปะ
กินได้แต่ผู้ชาย
กินได้แต่ผู้ชาย
เอา
อ๋อเดี๋ยวครับ
เอา
กล้วยสุกข้าเครือ
โอด
ดีดีดีเดี๋ยวเขากินไว้
เฮาโอด
กล้วยสุกข้าเครือกินบ่ได้กินได้แต่ผู้ชาย
อืม
อุ้ยแซ่บ
อืม
หวานบ่
หวานเลยมันสุกคักพี่น้อง
อืม
อืม
ตัดบุยบุย
ร้านอาหารน่าแก่ไหนก็
มาเบิ้งเอาแกะให้
หวานบ่เฮ้ย
หวาน
กะหวานหวานหวานทั้งหอม
ส่ง ส่งไปให้แม่มันเบิ่ง
อ่ะ
ตายส่งไปให้แม่มันเบิ่งเบิ่ง
แล้วก็เขาเบิ่งอยู่ในนี่
เบิ่งอยู่บ่
อืม
อืม
ใจ
โอ้ย ตัวนี้
ตามกล้วยอ้าวเพิ่น
สุกคักพี่น้อง
มีปักใหญ่ไปเนาะผมอุ้ยปลาปักใหญ่
เอาใส่ถุงให้ ใส่บ่อ๋อเอาลงให้มันเป็นได้
แต่กระสอบแล้วเขาจะบ่เห็น
เอาลงมาไปเป็นนั่นเอาลงมาเป็นกับหมุนได้อืม
แถมอีกวีหนึ่ง
แถมอีกวีหนึ่งโอ้
หอยผูกกันบ่
คือเอาลายเฮ้ย
เอา
ฮะแถมอีกวีหนึ่งเอาเงินมาให้กูหา
เด็กกันหาเลาะเบิ่งเครื่องปรุง
วีนี่พันน่ะสุกพี่น้องเอ้ยหมากไงคือกัน โอ้ยมาง่ายๆเนาะเฮาบ่เคยกินจักเทื่อหรอกพี่น้องเฮาสิได้กินบัดนี้แหละอืมเฮ้ยคือบ่บักกกมาลง
โคนมันลงอีกโคนมันลงอีกปักลงอีก
เอาหมากมาลงแล้วก็สิเอาโกกมาลงพี่น้องมัน
ได้สอง
ปีปีแรกนี่ก็เป็นพร้อมเครือปีแรกเลยกันพร้อมกันปีนี้ก็เป็นพร้อมกัน
เด้รุ่นรุ่นนี่คือจะเป็นทางเฟือกแล้วมัน
เออรุ่นนี้ขึ้นมาอีกปีหน้าพี่น้องครับ
เออพี่เบรกก็เลยมีหน่อยเธอจับแก๊ส
โอ้ยเอาลงแล้วพี่น้อง
มาอีกครับ
เสียงลมเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเสียงแนวอื่นเด้อลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
อันนี้นะคือเป็นหนอก
มาเฮือนย่าพี่น้องเอ้ยมีโอกาสมาเฮาก็มาเพิ่งเลยแหละเฮาบ่ได้มาเฮ็ดอะไรแล้วบ่มีรถขี่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เอารถย่ามาขี่ เอาออกเด้อบ่อยอ๋อพี่น้องเสียงลมอีหลีหลอโทษโทษว่าลม ลมแห้งอีหลีหรอโอ้
ล่าง
แซ่บบ่ไว้
เพื่อตัวเองร้ายท้องมันไม่ถูกเพื่อ
ฮะ
ท้องวีผม
สองวีเนี่ยไหน
สิบสองวีเครือนี่
เพื่อเพื่ออะไร
สิบสองอันนั้นก็หกแต่ว่ามันสิ
มันแน่นะพี่นาย
แต่ว่ามันสิบ่ดกทอดวีนั่นเนาะอืม
วีวีไหนจิมักไง
โอ้มันยังมาทันตื่นตัวนี้
ก็คือ
มันตื่นแห่งกะตีออกร้านแล้วผูสิบสองปีแห่งกะนักกระต้นต้นอยู่
ได้ดีเขาแล้ว
ขี่
อืมเขาแล้วนึกอ่ะ
แล้วเครื่องเครื่องปลูกกัน
ยังโอ้โอ้ยพี่น้องเอ้ยรอถามว่ามันสุกไปแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาจังสิได้บัก
อืมเพิ่มเลย
มาคุ้งก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โหหน่วยงาน
เหลืองอะ
มีต้นนี้โอ้ยดกอีหลีพี่น้องต้นนี้
ดกอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้มีแต่เครื่องปลูก
ไปขอไป
ต้นนี้เหลืองอะ
โอ้ จะเห็นนะเขินยังกกยังกกกกเสียทีวะนะโมเมนต์เนาะ
มาเอาวะเมื่อต่ำไหมครับ
อืม เอาบรรยากาศยามเช้าพี่น้องมื้อนี้เฮามาเฮือนญาติเฮือนญามาเปาลีโคกมะนาวก็มีพี่น้องเอ้ยเฮามันบ่ทันเป็นหมาก
ประมาณหน่อยเนาะ
มันสิเอาคงมาต่ำเอามักใหญ่หั้นแหล้ว ว่าคือมันเป็นพวได้เฮ้ยระวังมันตกลงมาสามมาสี่เด้อโอ้โลกขนาดเออพี่น้องเอ้ยมาหุงอะ
แม่เห็นใช่แม่เอาหุงให้แน่
เอาช่องหมากเด้อ
ลงมาแล้วมาชอบอะไรเดี๋ยวหมดเดี๋ยวลงตามจุดเดี๋ยวกินตามเดี๋ยวโอ้ยสี่หน่วยพุ่นเนาะ
โอ้โอ้
ว่าไม่กินเหล้ากินดีเว้ย
เฮ้ยเอาซองหน่วยเด้อ
โอ้ย
จะงามได้สิได้มาอีกวะนี่
คุณเดินมาเชื่อพี่น้องเอาเมื่อให้กุ้ม
ก็มันก็บอกมันก็วางเนี่ยเนาะ
ฮะ
ไม่เอาทางหลัง
ทางไหน
ที่แต่มัน
เฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่
โดน ให้เดี๋ยวออกเขาหน่วยนี่นี่เอาไปหยามไปตาม
รอชมคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสุบองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะ
ได้หนังหน่วย
ใส่
ลาเลยพี่น้องพี่ฝ่ายยังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าเราลงไปตามเป็นคน
ลาเลยพี่น้องบ๊ายบาย
พวกช่องใหม่.